สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Crypto Review นะครับวิดีโอนี้นะครับผมจะมาแชร์วิธีในการสร้างรายได้นะครับเป็นการหาเงินฟรีนะครับกับ Exchange bitazza นั่นเองนะครับก็ตามชื่อปกคลิปเลยนะครับที่ผมอัปเดตไปนะครับก็คือว่าผมได้เงินจาก bitazza มานะครับฟรีๆเลยประมาณ 60,000 บาทนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะมาแชร์วิธีนะครับที่ผมเชื่อว่าหลายๆคนที่มาดูคลิปนี้เนี่ยอยากจะรู้นะครับแล้วก็หลายๆคนก็อาจจะเป็นมือใหม่ด้วยนะครับแล้วก็อยากจะหาเงินแบบไม่ต้องใช้ต้นทุนนะครับไม่ต้องใช้เงินเยอะนะครับวันนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งวิธีที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์มากๆถ้าเกิดว่าเพื่อนๆดูคลิปนี้จบนะครับน่าจะเอาไปใช้เป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับผมในการสร้างรายได้เพิ่มเติมได้นั่นเองนะครับก็ตอนนี้เนี่ยนะครับรีวิวก่อนละกันนะครับอันนี้ผมเริ่มนะครับในการสร้างรายได้กับ bitazza มาประมาณ 3 เดือนที่แล้วนะครับตอนนี้เนี่ยผมมีเงินอยู่ใน wallet นะครับโดยที่ไม่ได้โอนเงินเข้ามาสักบาทเลยนะครับอยู่ที่ประมาณ 2,000 USD นะครับหรือว่าประมาณเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนเป็นเงินไทยให้ดูนะครับว่า 2,000 USD เนี่ยตัวนี้เป็นเงินไทยประมาณเท่าไหร่นะครับก็ rate ตอนนี้นะครับผมไม่รู้เท่าไหร่นะแต่ว่าลองคูณคร่าวๆแล้วกันนะครับประมาณ 33 บาทแล้วกันนะครับเปลี่ยนจาก USD นะครับเป็นเงินไทยเนี่ยประมาณ 68,000นะครับก็เกือบ 70,000 แล้วเห็นไหมครับตรงนี้ก็จะเป็นเงินที่ผมสามารถทำได้นะครับกับ Exchange bitazza นะครับในระยะเวลาประมาณ 3 เดือนนะครับซึ่งผมเชื่อว่าหลายคนที่อาจจะเข้ามาดูคลิปนี้นะครับน่าจะได้เยอะกว่าผมไปแล้วนะครับบางคนก็ได้หลักแสนบางคนก็อาจจะเหยียบหลักล้าน ผมเชื่อว่าเป็นอย่างนั้นนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยจริงๆแคมเปญตัวนี้นะครับมันมีตั้งแต่ต้นปี 2564 แล้วนะครับแต่ว่าผมเพิ่งมารู้ตอนสิ้นปีนะครับก็เลยทำช้ากว่าชาวบ้านไปนิดนึงนะครับแต่ว่าขนาดทำช้าตรงนี้เนี่ยผมก็ยังได้ประมาณเกือบแสนแล้วนะครับแต่ว่าผมคิดว่าถ้าเกิดว่าใครทำตั้งแต่ปี 64 เนี่ยตอนต้นปีเลยนะครับน่าจะได้แบบหลักแสนหลักล้านไปแล้วนะครับอันนี้ก็ไม่รู้นะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยผมอยากจะมาแชร์ให้กับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับที่ไม่รู้นะว่ามันทำยังไงนะครับแล้วก็เผื่อว่าจะเป็นอีกหนึ่งวิธีในการทำเงินนะครับที่เรายังไม่รู้ก็เป็นไปได้นะครับก็ลองดูคลิปนี้ให้จบแล้วกันนะครับคลิปนี้ก็ตั้งใจจะมาแชร์ความรู้จริงๆนะครับยังไงก็ลองดูนะครับแล้วก็ที่เป็นไปได้นะยังไงก็ฝากกดไลค์ด้วยละกันถ้าเกิดว่าคุณชอบคลิปนี้นะครับโอเคนะครับวิธีในการทำเงินที่ผมทำได้เนี่ยนะครับอย่างที่ผมรีวิวให้ดูตอนนี้นะครับ60,000 กว่าบาทใน 3 เดือนเนี่ยนะครับก็คือว่าต้องเท้าความก่อนอย่างนี้นะครับว่าตอนนี้เนี่ยทาง bitazza นะครับเขาได้ปล่อยเหรียญนะครับปล่อยเหรียญประจำแพลตฟอร์มของเขานะครับก็คือเป็นเหรียญที่มีชื่อว่า btz token ตัวนี้นะครับซึ่งเหรียญตัวนี้เนี่ยนะครับอย่างที่บอกนะครับว่ามันเป็นเหรียญที่มันมีกิจกรรมนะครับในการแจกเหรียญตัวนี้มาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยนะครับเขาก็ปล่อยให้มีผู้ใช้งานนะครับเปิดให้เทรดใน Exchange ของเขาไว้แหละนะครับแล้วก็จะมีคนเข้ามาซื้อขายแลกเปลี่ยนนะครับภายใน Exchange ตัวนี้นะครับนี่ตอนนี้เนี่ยราคาเปิดตัวตอนแรกเนี่ยนะครับก็ต่ำสุดเลยนะครับที่ลงไปถึงเนาะประมาณ 0.1 เหรียญนะครับตอนนี้ก็ไปประมาณ 0.4 เหรียญแล้วนะครับไปประมาณ 4 เท่านะครับหรือว่าเพิ่มขึ้น 4 เท่านั่นเองแต่ว่าตรงนี้ที่ผมจะมาบอกเนี่ยก็คือว่าถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ยนะครับเขาจะปล่อยให้เราทำการซื้อขายแลกเปลี่ยนนะครับหรือว่าเทรดเหรียญก็ตามนะครับทาง bitazza เนี่ยเขาก็ยังมีกิจกรรมนะครับหรือว่ามี แคมเปญที่บอกว่าสมมุติถ้าเกิดว่าเราอยากจะได้เหรียญ bitazza ฟรีๆเนี่ยนะครับเราสามารถเข้ามาร่วมกิจกรรมกับเขาได้นะครับซึ่งกิจกรรมที่ตอนนี้นะครับผมคิดว่าสามารถทำเงินได้มากที่สุดเลยเนี่ยก็คือเป็นกิจกรรมในการแนะนำเพื่อนนะครับอันนี้ต้อง ต้องบอกก่อนว่าเป็นกิจกรรมที่เราสามารถทำได้นะครับ อันนี้ในคอมเนี่ยเรามากดที่ตัวนี้นะครับที่เป็นรูปหัวใจนะตัวนี้ bitazza ตัวนี้นะครับแล้วก็มากดที่referral program นะครับสำหรับมือถือนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นมาให้ดูแล้วกันเนาะว่ากดตรงไหนนะครับก็จะเจอกับเมนูเดียวกันประมาณนี้นะครับซึ่งตัวนี้เราจะเห็นที่เขียนว่า referral program ซึ่งจะเป็นโปรแกรมที่หลายแพลตฟอร์มมีอยู่แล้ว อย่างเช่น Bitkub Binance Zipmex Satang Pro อย่างเช่น bitazza ก็มีนะครับซึ่ง referral program ตัวนี้เนี่ยนะครับปกติแล้วเนี่ยจะเป็นการเชิญเพื่อนเข้ามานะครับก็คือถ้าเกิดว่าเราสมัครเข้ามาใช้งานนะครับผมแล้วก็ยืนยันตัวตนนะครับเราจะได้เป็นลิงก์นะครับเป็นลิงก์ของเราเองนะครับซึ่งจะเห็นว่าตอนตรงท้ายลิงก์เนี่ยนะฮะจะเป็นโค้ดของเรานะครับที่เชื่อมต่อกับ bitazza ไว้นะครับนั่นหมายความว่าสมมุติถ้าเกิดว่าเราทำการ copy ลิงก์ตัวนี้นะครับแล้วก็เอาไปแชร์ตามโซเชียลมีเดียต่างๆเนี่ยนะครับแล้วก็มีคนสมัครผ่านลิงก์ของเรานะครับเวลาที่เขาทำการเทรดนะครับซื้อขายแลกเปลี่ยนคริปโตใน Exchange เนี่ยเราจะได้คอมมิชชั่นนะครับสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 40%ของคอมมิชชั่นทั้งหมดที่ทาง bitazza ได้นั่นเองนะครับซึ่งปกติแล้ว Exchange ทั่วๆไปก็จะเป็นแบบนี้นะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเนื่องจากว่าทาง bitazza เขาออกเหรียญใหม่ใช่ไหมครับก็คือเป็นเหรียญ btz token ที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับเขาจะมีแคมเปญก็คือจะเป็นกิจกรรมนะครับที่เพิ่มมาให้นะครับก็คือสมมติถ้าเกิดว่าเรา copy link ตัวนี้นะครับไปแนะนำเพื่อนเข้ามานะครับไม่ว่าจะผ่านช่องทางไหนก็ตามนะครับนอกจากเราจะได้คอมมิชชั่น 40%แล้วเนี่ยนะครับสูงสุด 40%ครับเราสามารถได้รับตัวของ bitazza token ด้วยนะครับก็คืออยู่ที่ 10 bitazza token ต่อ 1 คนนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนทำการสมัครผ่านลิงก์เรานะครับแล้วก็ทำการยืนยันตัวตนนะครับทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะได้คนละ 10 bitazza token นั่นเองนะครับตอนแรกเนี่ยเขาแจกอยู่ที่ประมาณ 50 bitazza ต่อคนนะครับแต่ว่าตอนนี้เขาลดแล้วนะครับเหลือประมาณ 10 bitazza ต่อคนนะครับเดี๋ยวผมจะลองคิดให้ดูแล้วกันสมมติถ้าเกิดว่าเราเข้ามาทำแคมเปญนี้นะครับหรือว่าทำกิจกรรมตัวนี้แล้วก็ถ้าเกิดว่าแนะนำได้1คนเนี่ยเราจะได้เป็นเงินไทยประมาณกี่บาทนะครับทุกคนจะได้มองเห็นภาพแล้วก็ลองเอาไปตัดสินใจกันได้นะครับว่ามันทำแบบนี้เนี่ยมันคุ้มไหมหรือว่ามันโอเคไหมนะครับที่เราจะทำแบบนี้นะครับอย่างเช่นผมแนะนำได้1คนเนี่ยเราจะได้อยู่ที่ประมาณ 10 bitazza ต่อ 1 คนนะครับ10 bitazza นะครับซึ่งตอนนี้1 bitazza เนี่ยนะครับราคาอยู่ที่ประมาณ 0.4 เหรียญนะครับนี่ 0.4084 เหรียญนะครับอันนี้คร่าวๆแล้วกันเนาะประมาณ 0.4 เหรียญแล้วกันนะครับนั่นหมายความว่า1 bitazza เนี่ยราคาอยู่ที่ 0.4 เหรียญนะครับถ้าเกิดว่าเราแนะนำ1คนได้ 10 bitazza นะครับเราจะได้อยู่ที่ ประมาณ 4 เหรียญนะครับหรือว่า 4 ดอลลาร์นั่นเองนะครับเปลี่ยนดอลลาร์เป็นเงินบาทนะครับก็คือคูณประมาณ 33 เข้าไปแล้วกันเนาะตัวนี้นะครับก็อยู่ที่ 132 บาทนะครับนั่นหมายความว่าสมมติถ้าเกิดว่าเราเอาลิงก์ตัวนี้นะครับไปแนะนำเพื่อนๆหรือว่าไปแนะนำใครก็ตามนะครับแล้วก็เขาทำการสมัครเข้ามายืนยันตัวตนเสร็จแล้วเนี่ยนะครับเราจะได้อยู่ที่ 132 บาทนะครับแต่ว่าไม่ได้เป็นเงินบาทนะครับคือจะได้เป็นเหรียญบิทาซซ่าแหละนะครับแต่ว่าอันนี้ผมเปลี่ยนเป็นเงินบาทให้ทุกคนได้ดูเฉยๆเนาะว่าจะได้ลองคิดง่ายๆนั่นเองนะครับก็อยู่ที่ประมาณ 132 บาทต่อ 1 คนนะครับสมมติวันนี้นะครับลองคิดแบบเล่นๆนะครับแนะนำได้ประมาณสัก 3 คนละกันเนาะ3 คนก็ได้อยู่ที่ประมาณ 396 บาท ซึ่งผมคิดว่ามันก็ไม่ได้แย่อะไรนะครับอย่างเช่น ถ้าเกิดว่าแนะนำได้ 5 คนก็ลองคูณไปแล้วกันนะครับตรงนี้แหละนะครับเป็นวิธีที่ผมทำเงินกับทาง bitazza ได้นั่นเองนะครับซึ่งจะเห็นว่าตอนนี้นะครับผมเนี่ยแนะนำได้ไม่เยอะเลยนะครับประมาณ 200 กว่าคนเองนะครับ200 กว่าคนนะครับแล้วก็ได้มาอยู่ที่ประมาณ 5,000 กว่า bitazza นะครับซึ่งตัวนี้หลายๆคนเนี่ยนะครับที่ทำก่อนผมตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ยบางคนก็ได้ referral เนี่ยนะครับหรือว่าคนสมัครต่อเนี่ยประมาณพันกว่าคนแล้วนะครับบางคนก็อาจจะแตะหลักหมื่นด้วยซ้ำนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยนะครับผมอยากจะมาแนะนำเพื่อนๆละกันเนาะตรงนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราคิดว่าตรงนี้เนี่ยนะครับเราพอจะทำได้นะครับที่เข้ามาสมัครใช้งานกับ bitazza นะครับผมแล้วก็เอาลิงก์ตัวนี้ไปโปรโมตตามช่องทางที่เราสะดวกหรือว่าที่เรามีเนี่ยนะครับอย่างน้อยๆเนี่ยนะครับเราไม่ได้มีต้นทุนอะไรเลยนะครับไม่ได้มีต้นทุนในการซื้ออะไรเลยนะครับเรามีต้นทุนอย่างมากสุดเนี่ยผมให้แค่เวลาละกันนะครับแล้วก็ที่เหลือเนี่ยถ้ามีคนสมัครเข้ามานะครับเราก็ได้10 bitazza ต่อ 1 คนนะครับแล้วก็ลองเปลี่ยนเป็นเงินไทยดูแล้วกันนะประมาณ100กว่าบาทนะครับตามอัตราการแลกเปลี่ยนนั้นๆนะครับอันนี้ผมคิดว่าเป็นอีกหนึ่งวิธีในการหาเงินที่ค่อนข้างดีเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับเราไม่รู้เลยว่าเขาจะยกเลิกกิจกรรมนี้ตอนไหนนะครับอันนี้ผมไม่รู้จริงๆนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเขายกเลิกกิจกรรมเมื่อไหร่นะครับหรือว่าปิดกิจกรรมตัวนี้นะครับว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าคุณแนะนำเพื่อนแล้วเนี่ยคุณจะไม่ได้ bitazza แล้วเนี่ยอันนี้ก็ไม่สามารถทำได้แล้ว แต่ว่าตอนนี้ผมคิดว่าถ้าเกิดว่าคุณจะเริ่มต้นทำเนี่ยยังทันอยู่นะครับผมเริ่มทำประมาณ 2 เดือนที่แล้วเนี่ยตอนนี้ก็ยังได้ประมาณ 60,000 กว่าบาทเลยนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับสรุปวิธีหนึ่งนะครับเอาแบบสั้นๆเลยนะครับวิธีในการทำเงินที่ผมทำได้ประมาณ 60,000 บาทกับ bitazza ฟรีๆเนี่ยทำยังไงนะครับอันที่ 1 เลยนะครับเราต้องทำการสมัครเข้ามานะครับเป็นสมาชิกหรือว่าเข้ามาใช้งาน Exchange bitazza ก่อนนะครับโดยผมจะสอนวิธีในการสมัครอย่างละเอียดไว้แล้วนะครับถ้าเกิดว่าใครไม่เคยสมัครมาก่อนนะครับแล้วก็ไม่ชัวร์ในเรื่องการสมัครเองเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะมีคลิปย้อนหลังไว้ให้นะครับจะแปะไว้ที่ตัว i ฝั่งขวาข้างบนนี้สามารถกดไปดูย้อนหลังได้นะครับก็จะเป็นคลิปที่ผมสอนสมัครอย่างละเอียดเลยนะครับสามารถไปดูแล้วก็ทำตามได้นะครับเมื่อสมัครเข้ามานะครับแล้วก็ทำการยืนยันตัวตนเสร็จแล้วนะครับข้อที่2นะครับให้มาที่ตัวนี้นะครับ BTZ ตัวนี้ให้เป็นรูปหัวใจนะครับแล้วก็กดที่ Referral Program นะครับหรือว่าถ้าเกิดว่าใครเป็นมือถือนะครับก็เข้าตามเมนูที่ผมโชว์ในหน้าจอนี้เลยนะครับให้ 1 2 3 ตามนี้นะครับจากนั้นเนี่ยคุณก็จะเจอลิงก์เหมือนกัน แล้วก็ขั้นตอนที่3นะครับเมื่อเราเข้ามาที่เมนูนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับเราก็ทำการ copy ลิงก์ตัวนี้ที่เป็นลิงก์ส่วนตัวของเราเนี่ยสามารถเอาไปแชร์นะครับบนโซเชียลมีเดียได้ทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook ตามกลุ่มต่างๆนะครับใน TikTok ถ้าเกิดว่าใครทำ TikTok อยู่ก็ไปแชร์ได้นะครับใน YouTube นะครับอย่างเช่นผมทำ YouTube เนี่ยก็สามารถเอามาแชร์ได้ในช่องนี้นะครับในเว็บไซต์ในบล็อกในบทความต่างๆนะครับก็ลองเขียนดูหรือว่าลองแชร์ดูนะครับซึ่งอย่างที่บอกนะครับเราแชร์ตรงนี้เนี่ยเราไม่ได้มีต้นทุนเลยนะครับเราแค่แชร์ออกไปนะครับอย่างมากสุดที่เสียเนี่ยก็เสียแค่เวลานะครับแต่ถ้าเกิดว่ามีคนสมัครเข้ามาผ่านลิงก์เรานะครับอย่างน้อยๆเนี่ยเราก็ได้คอมมิชชั่นจากทาง bitazza นะครับเป็นค่าตอบแทนละนะครับผมแล้วก็ได้ในเรื่องของโทเค็นด้วยนะครับที่เขามีกิจกรรมที่เขาแจกตอนนี้นะครับประมาณ 10 โทเค็นต่อ 1 คนนะครับซึ่งอันนี้ผมก็ทำแบบนี้แหละนะครับเหมือนกับที่ผมเล่าให้ฟังตอนนี้เลยนะครับตอนนี้ก็ได้มาอยู่ที่ประมาณ 5,000 btz token แล้วนะครับแล้วก็เงินก็เปลี่ยนให้ดูตั้งแต่ต้นคลิปแล้วประมาณ 60,000 กว่าบาทนะครับ 68,000 ประมาณนั้นนะครับก็ลองเข้ามาทำได้นะครับวิธีในการทำก็สรุปแค่นี้นะครับซึ่งอันนี้ผมคิดว่าจริงๆมันก็เป็นเรื่องที่ basic นะครับไม่ได้อะไรเยอะแยะขนาดนั้นครับแต่ว่าผมเชื่อว่าหลายคนที่เป็นมือใหม่เนี่ยนะครับยังไม่รู้เลยว่ามันมีวิธีในการทำเงินแบบนี้ด้วยนะครับอันนี้ก็มาแชร์ละกันนะเผื่อว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับหลายๆคนนะฮะที่ ยังไม่รู้นะครับแล้วก็เพิ่งจะรู้ในคลิปนี้นะครับก็หวังว่าถ้าเกิดว่าดูคลิปนี้จบนะครับจะสามารถเอาไปหาเงินเพิ่มเติมนะครับให้กับตัวเราเองได้นะครับยังไงก็ลองไปทำกันดูนะครับโอเควิดีโอนี้ก็มีเท่านี้นะครับน่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับถ้าเกิดว่าผมพูดตรงไหนผิดนะครับหรือว่าข้อมูลไม่ครบถ้วนก็ต้องขออภัยด้วยละกันนะครับแล้วก็สุดท้ายนี้ถ้าเกิดว่าใครคิดว่าคลิปนี้ประโยชน์นะครับแล้วก็ชอบคลิปนี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์ด้วยละกันนะครับหรือว่าจะกดแชร์ก็ได้นะครับแล้วก็ถ้าเป็นไปได้นะครับฝากกดติดตามในช่องนี้ด้วยนะครับ Crypto Review นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะอัปเดตในครั้งหน้านั่นเองนะครับโอเควันนี้ก็มีเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ